หลายคนอาจจะเคยสงสัยว่าทำไมร้านค้าหลายแห่งต้องการโฆษณาว่า ร้านดังบน TikTok อย่างไร วันนี้เรามาเจาะลึกเรื่องนี้ด้วยกันว่าทำไมกลยุทธ์นี้กลายเป็นท่าประจำของร้านค้ายุคใหม่ และมันคุ้มค่าอย่างไรจริงๆ แต่จุดเจาะลึกเมื่อร้านค้าต้องการเป็นดังบน TikTok ในยุคที่โซเชียลมีเดียมีบทบาทสำคัญต่อการตลาดเทคนิคการดึงดูดลูกค้าก็พัฒนาอยู่เสมอหนึ่งในกลยุทธ์ที่น่าสนใจคือการโฆษณาว่าร้านค้า ดังบน TikTok แต่ทำไมกลยุทธ์นี้กลายเป็นท่าประจำของร้านค้ายุคใหม่ มาพูดถึงประเด็นสำคัญ สาม ข้อที่คุณอาจยังไม่เคยรู้ หนึ่ง ความเรียลที่ดึงดูดใจ TikTok เป็นแพลตฟอร์มที่ผู้ใช้ชื่นชอบคอนเทนต์ที่เรียลหรือถูกจับจ่ายจากชีวิตจริง โดยไม่ต้องปรับแต่งมากนักการโฆษณาว่าร้านค้า ดังบน TikTok จึงเหมือนกับการยืมความน่าเชื่อถือจากแพลตฟอร์มนี้มาใช้เพื่อสร้างภาพลักษณ์ที่ร้านค้านั้นเป็นที่ยอมรับจากผู้บริโภคจริงๆ สอง โอกาสเป็นไวรัลสูง TikTok มีอัลกอริทึมที่ช่วยดันคอนเทนต์ให้เป็นไวรัลได้ง่ายกว่าแพลตฟอร์มอื่นๆ แม้ร้านค้าจะมีผู้ติดตามน้อยแต่หากคอนเทนต์น่าสนใจมีโอกาสที่จะถูกแชร์ และเป็นที่พูดถึงอย่างกว้างขวาง ซึ่งเป็นสาเหตุหลักที่ทำให้ร้านค้าหลายแห่งต้องการโฆษณาว่าดังบน TikTok สาม จิตวิทยาของการตัดสินใจ มนุษย์มีพฤติกรรมการตัดสินใจตามคนหมู่มาก หรือ herding behavior การโฆษณาว่าร้านค้า ดังบน TikTok จึงช่วยสร้างความมั่นใจให้กับลูกค้าเพราะคนมักจะคิดว่า ถ้าร้านนี้ดังบน TikTok แสดงว่ามันต้องดีแน่นอน คำถามท้าทาย แต่ถ้าทุกร้านค้าโฆษณาว่า ดังบน TikTok กลยุทธ์นี้จะยังคงมีประสิทธิภาพอยู่ไหม หรือจะกลายเป็นเพียงแค่ป้าย ที่ไม่สามารถดึงดูดลูกค้าได้อีกต่อไป อย่าลืมแชร์ความคิดเห็นของคุณลงไปในคอมเมนต์ว่าคุณเห็นด้วยหรือไม่เห็นด้วยกับกลยุทธ์นี้และทำไม